เพื่อนๆหลายท่านนะครับตั้งคำถามนะครับมามากมายนะครับมันก็จะมีคำถามยอดฮิตคำถามเดิมๆที่ ในโลกของ วงการพระเครื่องเขาสอบถามกันว่าพระเครื่องเนี่ย ปั่นไหมพระเครื่อง อยู่กับเซียนแท้อยู่กับชาวบ้านไม่แท้พระเครื่องอยู่กับเรายังไงก็เก๊ต้องไปอยู่กับเซียนอย่าเอาพระไปให้เซียนดูนะเซียนมันจะบอกว่าพระเนี่ยเก๊นู่นนี่นั่นสารพัดเลยผมโตมาเนี่ย40 กว่าปีเนี่ยผมได้ยินคำถามนี้มาตลอดเอ๊ะแล้วทำไมเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ให้มุมมองของ ทุกๆคนหลายๆคนหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนไป เราต้องตั้งสถาบันของเราเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐานไหม ผมก็เลยมาคิดเฮ้ยเอาอย่างนี้ ผมก็ร่วมตัวกันในกลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถเราอยู่ในวงการพระเราซื้อขายอยู่แล้วรับเช่าปล่อยต่อรับซื้อขายต่อแบบเป็นมาตรฐานอยู่ในวงการอยู่แล้ว เราก็เลยตั้งสถาบันการันตีขึ้นมา ชื่อว่าสถาบันตรวจสอบและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลภายใต้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยสถาบันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเวลาลูกค้าสงสัยในพระองค์ไหน เอามาให้เราปล่อยเช่าถ้าแท้เป็นมาตรฐานสากลเราซื้อเราไม่มีบอกว่าไอ้องค์นี้ไม่แท้นะแต่ขายผมถูกๆหน่อยได้ไหมไม่มีไม่เอาแบบนี้เราไม่มีที่นี่เราไม่ทำการส่งพระมาให้เราตรวจสอบเรามีค่าตรวจสอบครับมีค่าธรรมเนียมการตรวจสอบแต่เราตรวจสอบและออกบัตรให้ท่านเนี่ยถ้าท่านตรวจสอบแบบประเมินมูลค่าเรารับซื้อท่านด้วยความจริงใจโดยที่ประเมินมูลค่าไว้จะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ เรายังซื้อในราคานี้เพราะฉะนั้นมันยืนยันและการันตีได้ว่าพระไม่มีคำว่าปั่นถ้าปั่นต้องมีขึ้นมีลงถูกไหมถ้าปั่นมีขึ้นมีลงเนี่ยแน่นอนครับผมไม่สามารถยืนยันการันตีราคานั้นได้แต่ถ้าเมื่อใดคุณบอกว่าเฮ้ยเซียนพระมันปั่นก็ไม่เป็นไรนี่วันนี้ผมการันตีไว้1 ล้านไปเหลือ 100,000 ผมก็ต้องซื้อในราคา1 ล้านเพราะผมประกันราคาการันตีในใบไว้แล้ว1 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องซื้อราคานี้ แต่ถ้าขึ้นไป1.5 ล้านแน่นอนคุณไม่มีทางกลับมาขายผม ถูกไหมแต่ผมการันตีราคาไว้ที่1 ล้านถูกป่ะแต่วันหนึ่งพระไม่มีมูลค่าผมก็ยังรับซื้อราคานั้นนะถูกไหมครับนี่คือการการันตีการันตีว่าแท้บอกว่าแท้ออกบัตรรับรองว่าแท้มันต้องรับซื้อสิถูกไหมมันถึงจะมั่นใจได้ว่าโอเคเขาเซอร์มาแล้วการันตีมาแล้วมารับซื้อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราตอบโจทย์และตอนนี้เราได้การยอมรับจากทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะสิงคโปร์มาเลฮ่องกงไต้หวันเวียดนามจีน สิงคโปร์เนี่ยอันดับต้นๆในที่เป็นฐานลูกค้าเราเลยเพราะว่าเรามีสาขาอยู่ที่สิงคโปร์เราแก้ปัญหาอะไรอีกแก้ปัญหาคือเอ๊ะเนื้อพระองค์นี้เอ๊ะใช่เหรียญทองคำไหมใช่เนื้อทองแดงไหมใช่โลหะที่เขาบอกเราไหมว่าเป็นอะไร เราก็มีการตรวจสอบโลหะด้วยเครื่องการตรวจโลหะใช้ทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมเราก็มีเครื่องตรวจโลหะพระเครื่องเช่นพระเนื้อผงพระบูชาพระอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถหักชำรุดได้เวลาซ่อมมาแล้วมองไม่เห็นเราใช้เครื่องเอ็กซเรย์ดูว่าเฮ้ยหักไหมซ่อมไหมมีปัญหาอะไรไหมพระองค์นี้มีหยอดมีอุดมีซ่อมไหมเราก็มีแต่ตรวจเก๊แท้ต้องตรวจโดยผู้ชำนาญการผมจะบอกว่าหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าเอาพระไปเข้าคาร์บอนตรวจคาร์บอน test ความเก่ามันใช้ไม่ได้จริงนะเขาเอาเนื้อพระเก่าเอาเนื้อวัสดุอย่างหนึ่งอย่างใดเก่าๆเนี่ยเอาเนื้อพระลพบุรีเอาเนื้อพระลำพูนมาแกะเป็นพิมพ์พระรอดอายุมันก็เท่ากัน มันตรวจไม่ได้พระเครื่องมันต้องตรวจจากผู้ชำนาญการมันไม่สามารถเอาเครื่องวิทยาศาสตร์มาตรวจได้เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความชำนาญแต่อย่างอื่นต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดทุกครั้งว่าพระเครื่องดูให้เป็นวิทยาศาสตร์แต่ไม่สามารถเอาวิทยาศาสตร์ดูได้ต้องบอกง่ายๆว่าที่สถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลและประเมินมูลค่าพระเครื่องเมืองไทยเนี่ยมันครบจบในที่เดียวนะ มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะผมอยากจะเริ่มต้นในการสะสมพระผมอยากจะเริ่มต้นในการเล่นพระพี่มีตัวช่วยอะไรให้ผมบ้างผมก็บอกว่าจริงๆแล้วตัวช่วยในการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการพระหรือจะสะสมพระเนี่ยหนึ่งคุณต้องศึกษาช่องทางการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายโซเชียลมีเดียทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์และผมก็ทำตัวช่วยขึ้นมาก็คือหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมตอนนี้ผมมีทั้งเล่ม1และเล่ม2พระในเล่ม1และเล่ม2เนี่ยรวมกันรวมๆแล้วก็รวมๆพันองค์แล้วของผมยังเป็นหนังสือพระเล่มแรกนะครับในประเทศนี้ที่สามารถสแกน QR code แล้วเข้าไปในลิงก์ในการสอนออนไลน์ได้นะครับหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม1กับเล่ม2เนี่ยตอนนี้ก็ยังพอมีที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไปศึกษาและที่สำคัญครับเวลาเราเข้ามาวงการพระแน่นอนครับเราต้องมีสิ่งสำคัญที่สุดคือกล้องครับผมทำกล้องที่ดีที่สุดที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้คือ ZEISS Blue Marine นะครับ ZEISS เนี่ยเขาเป็นกล้องส่องพระที่ได้ติดอันดับ1ของประเทศไทยมายาวนานอยู่แล้วแต่วันนี้มันเกิดเป็นตัว Limited Edition ที่เขาทำให้กับเมืองไทยโดยเฉพาะก็คือ ZEISS Blue Marine ตัวนี้นะครับเราเปิดจองไปแล้วแล้วเราก็ตอนนี้เรามีสินค้าพร้อมแบ่งปันที่จะจำหน่ายให้เพื่อนๆเหมือนว่าจอมยุทธต้องมีกระบี่นะครับท่านเลือกใช้กระบี่ที่ดีแน่นอนครับในอนาคตคุณอาจจะเป็นจอมยุทธคุณอาจจะต้องมีกระบี่คู่กายที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ยังมีแบ่งปันก็สามารถทักเข้ามาได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับและสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้ว่าปัจจุบันนะครับโลกมันเปลี่ยนไปมันหมุนเร็วมากจนบางทีเราเองก็ตามไม่ทันเนาะโลกหมุนเร็วหรือว่าเทคโนโลยีที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียข้อดีของมันคือโอเคเราศึกษาเรียนรู้ความรู้เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทุกอย่างง่ายขึ้นแต่แน่นอนครับมีคุณมันต้องมีโทษมันก็มีเรื่องของมิจฉาชีพที่จะนำเสนอต่างๆในสิ่งที่มันปลอมที่มันเฟกและท่านจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเช่าจะซื้อจะหาจะเลือกวัตถุมงคลที่จะสะสมหรือจะบูชาอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านดู กับสถาบันหรือผู้ที่เขารับผิดชอบท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าให้เราดูแลให้เนี่ยแน่นอนครับคุณจะได้ความสบายใจได้ความอุ่นใจเพราะเราจะมีแต่ของดีของแท้อยากได้พระดีอยากมีพระแท้ต้องเพจโทนบางแคเท่านั้นและเพจโทนบางแค FC ทาง Facebook เนี่ยยังมีเพจในเครืออีกมากมายก็ไปลองติดตามดูนะครับซื้อพระทุกครั้งให้จำไว้นะครับซื้อพระเช่าพระไม่ว่าออนไลน์ที่ไหนก็แล้วแต่ให้มีบัตรรับรองหรือบัตรประเมินมูลค่าวัตถุมงคลโดยบริษัทพระเครื่องเมืองไทยด้วยนะครับไม่งั้นถ้าท่านไม่มีบัตรรับรองตัวนี้ท่านอาจจะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้บัตรนี้จะแสดงถึงว่าผมได้ตรวจสอบพระทุกองค์แล้วและเป็นมาตรฐานสากลอย่างชัดเจนซื้อแล้วอุ่นใจซื้อแล้วสบายใจเพิ่มมูลค่าให้วัตถุมงคลของท่านโดยการเช่าหาด้วยบัตรการันตีและรับรองประเมินมูลค่าวัตถุมงคลนี้นะครับถ้าเรื่องของพระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังแต่ละอย่างในประเทศนี้ผมบอกเลยว่าที่นี่จบในที่เดียวครับ